สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เอามาบอกกับพระเอกช่อง
ขากับพี่กันอยู่กับพี่กัน
ใจพิการน้ำมา
ไอ้ว่าพี่กันครับแม่
อะไรพิการไหม
เฮ็ดหน้าตาผม
ฮะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนั้นว่าพี่กันครับเพิ่งจะทายงานไอ้รถ
มันไม่ได้พิการมันอักเสบแล้ว ถ้ายางมันอักเสบแล้ว
เอ็ดดี
ครับ
เอ็ดดีวะเออเจ้าเอ็ดดี
ยางไหมถ้ายางแบบนั้นมันอักเสบแล้วยางไหมบ้าง
จะรอเลือด จะรอเลือดอีหลี
ซูมแล้ว เออ
แม่กระไดเนาะ
โอ้ตื่นมาแรงอยู่แป๊บเดียว
เรียนไปไกล
เอา
แรงอยู่
มันคือเรียนได้ไงมันเด็กเนาะ
ศูนย์แท้
เราตากฟ้าที่สวยที่สุดในวงแล้วแหละ
จะสั่งเนาะ มันยังเก็บพันพังอยู่ห้องข่อยพังละ
อหย่างเนี่ย
ที่เบ้าเอกถือให้
อันที่เบ้าเอกซื้อให้โอ้ยวันนี้บ่แม่นอันที่เบ้าเอกซื้อให้กระเป๋าของมึงอ่ะซื้อแทนแม่
เอาตีห้องข่อยพังแล้ว
เพราะมันห่างแล้วแม่แม่
อันนั้นน่ะ
ขากล่อง
แมวมึงบ่บัดนี้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหัวฟูแต่สาว
ไอ้ผู้ร้ายมันคนเดียวกันบอกกันใส่ชุดเดียวกันขึ้นเอามาเบิ่งดู มันแมนผู้เดียวกันบ่อู้ยยังยอดแสงอีกขึ้นไปอีก
ย้อนแสงอีกต่างหาก
เออย้อนแสงอีกต่างหาก
ซักไปสุดตัวนี้
ไปเด้อ
เห็ดนมมาไหม
ซักไปสุดตัวนี้
นมมาไหม
บอ
ใส่ชุดนั่นแม่มันขึ้นเดียวโอ้แม่กับมา
รถน้ำอยู่
แม่กับน้ำจาง
เจ้าตัวกันเตี๋ย
โอ้เจ๋กัน
วันนี้แม่จะไปฝึกงาน
เบียร์เขานี่คือสุดแบบขออก แต่ว่าสุดนอนนี่คือสุดทำงานสุดคอนไหวเป็นนั่น แต่ว่าสุดเรียกกัน
มันกลับ
บ่คอยจะบูริจีมันเลย
ผมไปจะขึ้นไปพ่อน
ไปซื้อไหมอีกตัวนึงสีแดง
อันนี้ชุดอันนี้คือชุดเฮ็ดเบียกว่าสิได้กินสบายนะแต่ว่าชุดนอนเนี่ยจะเป็นชุดคอนไหว
อุ้ยปาดลูกพี่ปาดมาตะเวนแต่โอ้โอ้ มึงไปไก่แล้วโอ้
ไปจอดรถยนต์ ไปจอดรถยนต์นั่นไปเลย
อยู่ไหน
เดี๋ยวยังดอกว่าเฮือแล้วกินเพิ่น
โอ้ยพวกนี้เขาเขาป้าเขาลงในซอยจันทร์
สีแดง
สีแดงกับสีแดงตัว
เอา
พวกเขาแล้ว
เอา
เอาเงินลูก เพราะเขาจำไม่ได้สีดำภาษาอังกฤษสีดำแดง กุด สีเหลือง
ไปใส่แล้ว
yellow
สบาย
yellow มุยมุย เออนี่เห็นว่าดิมาแบบไม่ได้เห็นว่าดิ
เออเออเออ
โอ้ยสิได้ซื้อกระเป๋าให้แม่
ทุ่มแล้วเนี่ยทุ่มแล้วเนี่ย
ของแท้อยู่กับ
ไปยังล่ะ
ของแท้เลย บักใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าว่าแต่มือว่านมือนี้กับมีวีรกรรม บอกมาดู บออีแซมมันเบาแล้ววังหันนี่
วันนี้หลงแต่ออกไฟมาก
เออเห็นเห็นบ่น้องเจ้ามันว่าแล้ว
ไม่
ย่างขาวน่ะ
ว่าไปจอดที่หมองซ่อมขาอันขาขึ้นเครื่องบินไหม
เออ นั่น <laughs>
เอ้าน้องเอาไปห้องเป็นแปลกๆปะนะ
เออว่ะ
เออ
ไปอยู่หมองอันซ่อมมัน
หิวหิว หิวกาแฟ
ไหนครับฟิว
กาแฟโอ้
ยังเข้ายากยังไง
โอ้โหย
ท่านย่างขึ้นเครื่องบินสิ
จะว่ามองนั่งมองนี่
เออ แม่นครัวใหญ่เด้อมื้อนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอีแซมอีก เอออีแซมนั่งไส
นี่
โอ้พุ่น
แต่
สี่คน
นั่งยังไงนั่ง
มื้อนี้ครัวใหญ่
นั่งไงมันคบกันเด้อ
แม่น
วันนี้นางอยู่เทียมตลก
นั่งอยู่เบ้าไผเบ้ามันเด้ออย่าขยับ
จอไปใส่ไปใส่เอฟซีต้องต้องไอ
ใส่คำว่าเบาเด้อ
เออเอามันตี
เบาเอก
เบา
คิงบ่ได้แหมมันต้องอยู่นำกันเบิด
บอกว่าอยู่ผู้ใดผมแดงๆไอ้ผมยังบ่หัวแดงว่าซั่นดอกเขาเจ้าส่งรูปไปให้เบิ่งอันเอาอันมีสติงเป็นผู้ดังจุกผู้ดังแหม
โอ้ยจุ่มหูดัง
พูดอะไรวะ
ข่อยไม่เห็นแล้วหรอกเขาจะมาเองนี่แล้วไปยอมผมแหม่
โอ้ยอยากจะบ่ได้ร่วมร่วมกันเบิดเนาะ
เออ
ไปดิ
มึงอย่าไปอีก เออมึงอย่าเอาตอมกันเขา
ไปดิพี่น้องไปดิ
เอาสถานที่มันแคบมึงก็ตอมเขาตอมเขา เออ เออนั่นล่ะ
โอ้ขอเพียมขอเพียม
เออ เขาเฟรมเพราะว่ามันหลุดเฟรมมันเห็นตาอั่น
เอฟคนกัดเนาะจบ
ปากมันเว้าแมบๆอยู่ โอ้
ก่อนเลยนะยังแย่งเลยกัดกัดกัดตับ
เจมิ่งเลยกล้วยกล้วยจนขาดเครื่องเนาะเจมิ่ง
ไอ้กูก็อยากเลย
สานิวแซม
รู้เรียกว่านี่
กัดแล้ว
บาทหนึ่งมัน
จะไปต้มเขาละ
เป็นเป็น
มันบ่ฮู้
เว้ย
เป็น
ว่าอิหยังนำเขาเด้อจู
เป็น เป็นเป็นก็เห็นที่ก็บอกอย่างนี้ดูดูเนอะ
พ่อบอกว่าเลย
เนี่ย เนี่ย
เออ
เนี่ยกับไปมันกัดเป็นเยอะมันเป็นยิ้มมันว่าจะเนี่ยไปมันกัดกัดแบบ
โอ้เสีย
บ่ยังเนื้อบ่ยังเนื้อ
แช่ทุกสองทางเลย ปานเพ่งของวะ
ที่นั่ง
ปานเพ่งจากของวะ
ก็จะกัดที่บ่ยังเนื้อบ่ยังเนื้อ
แช่ครับแช่เนี่ย
เนี่ยบ่เรียงแยกไปมันกัดกัดตับ
เออเจ้าก็ว่าดีแล้ว
นี่ไง นี่การเนี่ยนะยิ้มบ่ได้เลยว่างเขา
เราไปสามปีแล้วพี่
เออ
ที่บ่ยังเนื้อบ่ยังเนื้อ
ไอ้มุ้เจ้า
อ่ามันรู้มันรู้
เอ้ยดีดีวะเราเอ็ดีเอง
อุดศูนย์เด้อ
มันจะขนาดนี้วะเนี่ย
เออ
เออ หนีแน่
โอ้
กูบอกกันไว้กูบอกกันไว้
โอ้ใหญ่ โอ้เจ้าเราเรียกดีดีวะ
เอา เอา
เอา เมียเนาะ
ทำใจทำใจ
อันอันต้องบอกเป็นสำเนียงเขาเบิ่งไอ้
มันมีอะไร
เมื่อกี้แม่เขาว่าเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ฟัง
เขาบอกกูบอกตัดไม้กูบอกตัดไม้ไอ้เราบอกเป็นสำเนียง
กาแฟ
อืม
เอ่อ
บอยตันบอยโยกบอยตันบอยโยก
กาแฟ
โอ้ยแหกตัว ไม่ใช่
กูบอกตัดไม้กูบอกตัดไม้ สำเนียงเขาเลยสำเนียง
สัวเนาะ
บอกตัดไม้กูบอกตัดไม้
ตั้งไหนแล้ว
ตัดไหมตัดไหม
ตัดไม้
ตัดไหมตัดไหม
โอ้ตัดไม้สิ
เขาไม่ได้ว่าตัด
เอาสิ
<laughs> หากมึง
ตัดไหม ตัดกลาง
อุ้ยคือห่อนแต่วันนี้เอา
เอาคนนี้เงินเดือนสันนี่ลีเดิน
ผมมาตัดไหมครับ
เอาเมื่อวานนั่น
บอกเลยผมมาตัดไหม
ไอ้เมื่อวานพากันไปจังไดก่อนนะ
เป็นยัง
แม่เจ้าคือกินคักกินแน่เลย
โอ้ยัง โอ้เก่งนี่มัน
เอา
มาอีกแล้ว
เขาได้ไฟเลย
มาอีกแล้วเออ
มาใส่กับว่าได้เอฟซีมันซื้อให้ ที่แดนเสืออีกหน่อยไหม
เจ้าก็
ใส่กับมันใส่กับอะไรเอฟซีมันซื้อให้มันสิพ่อผลมาไล่ให้
แสดงดีดีวะเอาตายแล้วนะ
มันเป็นเส้นเดียวไงกับผู้ดัก
ได้บอกเอกคนไปคอยใส่กับดัน
เฮี้ยงอยู่ดีเนาะ
แสดงว่าใส่ผิดทางที่
เส้นเส้นก็อีสมเป็ดว่ะ
ต้องเอาเส้นเดียวไว้ข้างหน้า
โอ้เส้นเดียวเองน่ะ
เออ
โอ้มัน
ดึงออกไอ้น้อยนั่นเตรียมลบด้วยกูจะปล่อยเสายสายอย่าง ตายแล้ว เดี๋ยวมันกินสภาพมันเนี่ย ตอนนี้มันจะสั่นมันจะเป็นจะได้นอนว่ามันต้องไปล่องอ่ะ มันจิรักรอบเดียวเลยมีเสือสายเดียวข้างหน้าแล้วก็ไม่ได้กลัว
พ่อเจ้าก็ลองเบิ่งก่อน
ฮะ
พอดีไอ้
เจ้าก็ลองเบิ่ง
ของผู้หญิง
เอาไอ้
บอกว่าเดี๋ยวไอ้
ไอ้
ของผู้หญิง
ยางเบิดมือมันบาดพอดีกันเป็นเส้นเดียว ว่าไง
แล้วของผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายใส่กันเอง
มันมีแบบไข่มุกแล้วไอ้คนที่เปิดเห็นในช้อปปิ้ง
ฮะ
มันมีแบบไข่มุกไข่มุกไข่มุกอะไรต่อกันคือสวย
แม่งเขาเลยก็ห้องอีกวะ
นี่เลย มันเป็นแบบไข่มุกไข่มุกแม่ไอ้
เออ
ฮะแทบ
เออ
แต่ว่าถ้าขาง
ช็อก
แทบช็อก
มันนั้นเป็นอันลูกใหม่หน่อยๆ
น้องเบียร์เจอไข่มุก
เอาอีนี้ขอเห็นอีนี้ว่าไอ้มันนั่นมันนั่น
ไอ้บุกธรรมดาไปเดี๋ยวสิผลิตมาให้กันล่ะ
ผลิตยัง
เป็นปลาลักขีดไฟพร้อมเลย
โอ้
นี่อันแย่หน่อยอันแย่หน่อยอันนี้
ย
ยางมือได้กับพร้อมใส่งานเลยอันนั้นเลย
เออ
คุณได้ไอ้ผู้สาวมัน
<laughs> คือก็ตก
สวยจริงๆนะน้องสาว
อย่าค่อยทิพที
ว้าย
ไอ้เทียบแม่นนั่นน้องเลยวะ
มางามเทลาสันใหญ่กะบอทอง
เอ็นคอนเทนต์ไหนเนี่ย
เสือในกับบ่ใส่จะเป็นอ้อยครับ
เอ็นคอนเทนต์อะไรเนี่ย
เสือในกับบ่ใส่จะเป็นอ้อยครับ
อยากวะ
ฮะ
อยากวะ
อยากเข่าแม่หิ้วขอจน อยากหนีไปเลย
เมียไปหัว
อยากก็อยากหนีไปเลย
หัวแบบ
หยุดเงี้ยไปแตกหยุดหยุดเงี้ยไปแตก
ไม่ได้เอกเอาไอ้ไอ้แก้มเลย แม่คอยไปละไอ้
เอา
เขาละแม่เขาละ
สุดท้ายหมาเหี่ยวโพ้นหมาเหี่ยวใส่ต้นไม้
โอ้ย
มือแมนดอก
แล้วก็เบิ่งกูจะลง
โอ้ยเมีย
โอ้ยไอ้คอยวันนั้นไปถ่ายเบิ่งผู้สาวอันใส่บิกินี่เต้นแม่โอ้ยว่าจะสิบ่กลับหอหัน
บอกว่าอย่ามันอยู่น้ำกันหลายๆคนว่ะ
ก็ใส่บวกไปจะได้อย่างหนึงเนาะหมอลำแม่หมอลำเกษตรกรเนาะ มันมีแต่หมอลำเกษตรกรหมอลำหากินแมวหมอลำหาหนูแม่ นี่แหละ สมสมกับศิลปินเลี้ยงหนูศิลปินหาหนู
โอ้ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
คอยแล้วนั่งศิลปินเจ้าแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง